ตอนนี้เราอยู่ที่มิกซ์จตุจักรนะครับ ทุกคนเป็นอยู่ชั้นบนนะศูนย์อาหารจะเป็นครัวสวนีนะครับครัวสวนีก็จะมีอาหารมากมายเลยมีข้าวขาหมู 90 บาท 100 บาท 120 บาทแล้วแต่นะเนี่ยมันจะมีแบบ ข้าวขาหมูเนื้อล้วนอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะกินอะไรบ้าง อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ นิยมเส้นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว 60 บาท 70 บาทนะครับ ก็มีหลากหลายเมนูเลยนะเกาเหลา 80เลยนะครับ มาร้านถัดมาก็จะเป็นอ๋ออันนี้ก็ยังเป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านถัดมาจะเป็น เกี่ยวกับครัวทองเพชรนะข้าวไข่เจียวข้าวเขียวหวานข้าว แกงป่าอะไรต่างๆนานานะทุกคนแบบเยอะมากเลยเนี่ยราคาอยู่ที่ 65 บาทถึง 70 บาทนะครับ ดูเนี่ย อุ้ยน่ากิน <laughs> หิวข้าวแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะมีแบบร้านเส้นจันทร์นะครับ ร้านเส้นจันทร์เขาก็จะมีแบบผัดไทยโบราณด้วยนะเนี่ยผัดไทยกุ้งใหญ่ 150 บาท ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ200 ประมาณแบบ 290 บาทถึง 350 บาทนะครับเนี่ยตัวใหญ่มากเลย นี่มีแบบหอยทอด 90 นะฮะ มีผัดไทยไก่ 80 ผัดไทยกุ้งสดธรรมดา 90 นะครับ ผัดไทยกุ้งใหญ่เนี่ยอุ้ยผัดไทยกุ้งใหญ่อยู่ที่ประมาณ 900 บาท ผัดไทยกุ้งใหญ่ 900 บาท ผัดไทยเนื้อปู 350 บาทนะครับ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวปลา ก๋วยเตี๋ยวปลา 90 บาท 150 บาท ก๋วยเตี๋ยวปลาร้านชามโตสันตินะครับ ก๋วยเตี๋ยวปลานะครับ เย็นตาโฟหม้อไฟนะครับ มี 90 บาท 180 บาทแล้วแต่ว่าเราเลือกเนาะ ร้านอันนี้ก็จะเป็นข้าวหรือบะหมี่หน้าเป็ดย่างนะครับอุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะครับ บรรยากาศแบบช่วงที่แบบมีคนเข้ามาเยอะอันนี้เป็นข้าวมันไก่นะ นี่ข้าวมันไก่อยู่ที่ 60 บาทข้าวมันไก่ทอดเนี่ยนะครับ 60 65 สูงสุด 180 นะครับ มีร้านไทยนิยมด้วยผัดไทยกุ้งสดนะครับ ต้มยำกุ้งข้าวผัด อยู่เริ่มต้นอยู่ 65 บาท สูงสุดก็ประมาณ 140 นะ เดี๋ยวดูด้านนี้เดี๋ยว ต้มยำกุ้งข้าวไข่เจียว 35 บาทนี่ถูกสุดแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่ดูมาเนาะ ข้าวไข่เจียว มี อันนี้เป็นราดหน้านะครับ 60 บาทถึง 129 บาทนะครับ ราดหน้า ผัดซีอิ๊วหมี่กรอบ 60ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ 50 นะครับราดหน้า 60ก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญทองนะครับ อ๋ออยู่ที่ประมาณ 55 บาทถึง 70 บาทเนาะ ให้ดู ก๋วยเตี๋ยว นี่เยอะแยะเลย เดี๋ยวขอเดินแบบเดินชม เล็กๆน้อยๆนะว่าแบบมีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไข่กุ้ง 70 บาทด้วยทุกคนน่ากินเนาะ ข้าวมันข้นปูนะฮะ90 บาทนะครับมีสูงสุดประมาณ 140 นะ เดี๋ยวให้ดู นี่ข้าวผัดไข่ 50 บาท น่ากินอยู่นะข้าวผัดไข่ข้าวผัดหอยลาย 60 60 50 60 ก็ราคาไม่แพงมากขนมจีนน้ำยากะทิใต้ 60 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านนี้ร้านนี้อะไรอ่ะกะเพราเห็ดใส่จาน40 บาทอ๋อเนี่ย40 บาท50 บาทก็ยังมีอยู่เนาะ ร้านฝั่งทางนี้ก็จะเป็น The Empire นะครับเป็นซุกี้หมูนะฮะเนี่ยมีแบบเยอะแยะเลยมีแบบ กรอบในหนึ่งเดียว70เส้นใหญ่ราดหน้าหมู60เส้นหมี่ราดหน้าหมู60มีเยอะอยู่เดี๋ยวลองไปดูด้านนี้ ด้านนี้เป็น ราเมนอ๋อราเมน ไก่ย่างญี่ปุ่น99 บาทนะครับ ราเมนหมูชาบู119 บาทแล้วแต่ว่าแบบเราอยากกินแบบไหนเนี่ยนะฮะนี่เมนู ไก่ อันนี้น่าจะเป็นอาหารอีสานปะ ไม่ใช่ข้าวซอยไก่หมูนี่70ขนมจีนน้ำเงี้ยว80มีขนมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านนี้ดีกว่าว่ามีอะไรอีก นี่ด้านนี้มีข้าว เอ้ยมีเมนูน้ำปั่น เมนูน้ำปั่นมะนาวปั่น40ฝรั่งปั่น40โอ้แก้วละ40เครปก็มี เครปอยู่ที่50 บาทขึ้นไปเอ้ย30 20 บาทก็มี20 บาท35 บาทสูงสุดก็ประมาณ75 บาทนะครับ แบบไปดูร้านด้านหลังดีกว่า วิเนี่ยน่ากินน้ำ เดี๋ยวเรา อ๋อด้านหลังก็เป็นร้านขายน้ำทั่วไปนะ มาดูร้านนี้นะฮะ ชื่อว่าปลาแดกยำ ยำ60 บาทยำไส้กรอก60นะครับยำไข่แดง100ร้านยำนะ โอ้ยเยอะอยู่นะ นี่อันนี้ก็ร้านยำร้านยำเดียวกันเลยนะครับ ร้านยำน่ากินมาก เดี๋ยวขอเดินชมบรรยากาศกันเพราะว่าแบบมันมีร้านค้าเยอะแยะเลยทุกคน ของกินข้าวไข่เจียว นี่35 บาท45 บาท55 บาทข้าวไข่เจียว โอ้ร้านขนมหวานด้านนู้นนะฮะ ขนมหวานอันนี้ร้านขนม ร้านขนมนะครับ30 บาทเนี่ย โอ้ นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบโดยรวมนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปซื้ออื่นๆก่อนเดี๋ยวเราซื้อข้าวกันตอนนี้เราได้ข้าวมันไก่มาแล้ว1 จาน นี่ตอนนี้เราซื้อเป็นข้าวมันไก่นะครับอันนี้ข้าวมันไก่รวมนะก็จะมีไก่ย่างกับไก่ต้มนะครับราคา70 บาทนะก็จะได้เป็นน้ำซุปอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะนั่งดู มิกซ์จตุจักรก็จะอยู่ติดกับ ตลาดนัดจตุจักรนะครับถ้าใครมาก็คือสามารถที่จะมากินข้าวที่มิกซ์ได้นะเพราะว่าร้านค้าตอนนี้ถ้าเราไปกินข้าวในจตุจักรโดยตรงนะคนเยอะมากคือตอนนี้เนี่ยคนเยอะมากเลย นี่คือตอนบ่ายนะครับประมาณบ่าย 3นะคนขนาดนี้เดี๋ยวรอประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นนะคนจะเยอะกว่านี้แล้วก็แน่นกว่านี้พอสมควร อันนี้คือด้านนอกนะมีด้านในด้วยในอาคารเลยฝั่งนู้นอีก <laughs> เดี๋ยวเราเนี่ยอันนี้คือเราเพิ่งซื้อข้าวอย่างเดียวแล้วเราไปซื้อน้ำซื้อขนมต่อ ตอนนี้ก็ยังเหลือเงินอยู่นะ <laughs> สแกนอันนี้เป็นร้านน้ำเหรอเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพาดูอุ้ยมีร้านน้ำปั่นด้วยทุกคนนี่สมูทตี้69 บาทสมูทตี้ต่างๆ49 บาทอุ้ยนมสด49 บาทเองอะก็ราคาไม่ได้แพงมากนะมีข้าวด้วย เดี๋ยวขอเดินดูด้านนี้ก่อนว่าเขามีอะไรอีกด้านนี้ก็มีแบบขนมเยอะแยะเลยนี่เราต้องมาแลกบัตรตรงนี้ก่อนนะก่อนที่จะไป อยู่ชั้น3นะครับศูนย์อาหาร เดี๋ยวเราจะไปกินนี่เรามากินร้านกาแฟร้านนี้เหมือนตอนที่มัน โควิดมาแล้วก็มาแบบคุยกับพี่เขาที่ร้านนี้แหละร้านกาแฟสดโบราณเนี่ย มีแบบเยอะแยะเลย แต่มันเป็นแบบ พี่แต่ว่าพี่เขาไม่มีปั่นหรือเปล่าอ๋อหรือว่ามี เดี๋ยวดูขอดูกันนะกาแฟโบราณ อันนี้เป็น อ๋อเนี่ยเยอะแยะเลย มีร้านไอติมด้วยไอติมสยามทุกคน เดี๋ยวค่อยมาซื้อเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราซื้อไปเลยเดี๋ยวมันจะละลาย อ๋อนี่น้ำมะพร้าวปั่นนะครับสับปะรดปั่นอะไรก็มี ผ่านด้านนี้ด้านนี้เป็นซูชิ ซูชิ20ทาโกยากิ อันนี้เป็นร้านกาแฟเหมือนกันนะฮะ อ๋อเขาก็มีกาแฟเย็นอย่างเดียว ส่วนมากร้านกาแฟเขาจะเป็นกาแฟเย็นเราไปซื้อน้ำปั่นฝั่งนั้นเลยอะ ทุกคนเราก็มากินน้ำปั่นนะเพราะที่แรกจะกินกาแฟจะกินแบบกาแฟปั่นนะแต่เขาไม่มีอยากกินอะไรปั่นๆเนี่ยก็เลยมากินอะโวคาโดปั่นตรงนี้เนาะนี่เลย อะโวคาโดปั่น แต่ว่าด้านข้างนี้ก็น่ากินนะเครป ดูดิ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ นูเทลล่านูเทลล่าเครปนูเทลล่า อุ้ยแต่ซื้อเครปกัน ได้มาแล้วอะโวคาโดปั่นนะครับ เย้เดี๋ยวไปกินข้าวกัน เนี่ยคนเยอะมากในนี้นะฮะ ตอนนี้คือนักท่องเที่ยวก็จะส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ